ผีเปรตเป็นเรื่องจริงหรือแค่ตำนานที่เล่าต่อกันมา ถ้าพูดคำว่าผีเปรต พวกเราก็มักจะได้ยินจากคนเฒ่าคนแก่บอกว่าเป็นผีที่ตัวสูงเท่าต้นตาล มีลำแขนที่ยาว มือใหญ่เท่าใบลาน ปากเล็กเท่ารูเข็ม อาศัยอยู่ตามวัด ส่งเสียงร้องหวีดเล็กแหลมใครเพื่อขอส่วนบุญ พวกเราก็จะถามกันว่าแล้วทำอะไรถึงจะกลายเป็นผีเปรต ปู่ย่าตายายก็จะคอยสอนว่าพวกเราว่าอย่าเถียงพ่อแม่นะปากจะเล็กเท่ารูเข็ม อย่าตีพ่อแม่นะมือจะใหญ่เท่าใบลาน เราก็จะได้ยินกันประมาณนี้ แต่จากประสบการณ์ที่เคยได้ยินมา มีคนที่เคยพบเจอผีเปรตคือ ชาวบ้านที่ออกหาปลาในช่วงเวลาเที่ยงคืนครึ่งเดินผ่านไปทางวัด พอเดินไปถึงช่วงท้ายวัดที่เป็นป่าช้า เขาได้ยินเสียงหวีดเล็กส่งเสียงลากยาวจนเสียดหู ชาวบ้านคนนั้นได้หันไปหาต้นเหตุของเสียงว่ามาจากไหน เขาก็ได้พบกับร่างหนึ่งที่ทรงเหมือนมนุษย์ที่มีตัวที่สูงใหญ่ เขาได้ยืนอยู่ระหว่างขาของผีเปรตตนนั้นพอดี พอเขาได้เห็นเช่นนั้น ทำให้ชาวบ้านผู้นั้นสติแตกวิ่งกลับบ้านนอนจับไข้หัวโกรนกันเลย ชาวบ้านที่พบเห็นผีเปรตไม่ได้มีแค่คนเดียว เรื่องราวการพบเจอเปรตถูกเล่ากันมาปากต่อปาก สังคมไทยของเรานี้ส่วนใหญ่จะเชื่อว่าผีเปรตนั้นมีอยู่จริง ทางพระพุทธศาสนาของเรายืนยัน นอนยันกันเลยว่าผีเปรตมีอยู่จริงเพราะบันทึกอยู่ในพระไตรปิฎก ผีเปรตตามความเข้าใจของสังคมคนไทยที่มีหลักฐานจะพูดถึงเปรตเทพวราราม จะมีประโยคเด็ดคือแรงวัดสระเกศ เปรตวัดสุทัศน์ ซึ่งบอกถึงความหมายว่าทั้งสองสถานที่นี้จะมีแรงกับผีเปรตเยอะ เนื่องด้วยในยุคเก่านั้นมีผู้คนตายเป็นจำนวนมากด้วยโรคห่า มีการนำศพไปทิ้งไว้เป็นจำนวนมาก จนทำให้มีแรงมาที่วัดสระเกศเพื่อมากัดกินร่างที่ไร้ชีวิต ส่วนวัดสุทัศน์มีคนเคยเห็นเปรตอยู่ที่วัดซึ่งมีลำตัวสูงเท่ากับเสาชิงช้า ซึ่งในบริเวณนี้จะมีพราหมณ์มาจับกลุ่มอยู่กันเป็นจำนวนมาก ในยุคนั้นในหลวงรัชกาลที่ 6 ได้ทรงตรัสเรียกเปรตสะพานหัน เอาไว้เรียกพวกขอทาน ผีเปรตมีความเชื่อต้นกำเนิดมาจากอินเดีย คือพวกเปรตเป็นจำพวกในอบายภูมิของคนที่ตายไปแล้ว ภพภูมิของเปรตจะมีผู้ปกครองเป็นมหิทธิกา ลักษณะการแบ่งพวกนี้จะแยกด้วยผลกรรมของแต่ละตนว่าทำกรรมมาแบบไหน มีการจารึกเอาไว้เป็นเปตกถาด้วยซึ่งจะอายุในที่วัดพระเชตุพน แบ่งจำพวกเปรตออกเป็น 12 พวกดังต่อไปนี้ วันตาสาเปรต ลักษณะของเปรตนี้จะมีความอยากกินน้ำอยู่ตลอดเวลาแต่ไม่สามารถกินน้ำได้ ต้องกินเสมหะกินเหงื่อหรือกินของเหลือเด่นของผู้อื่น เปรตในตระกูลนี้จะทำกรรมมาจากการที่ตัวเองมีความขี้เหนียว ใครที่มาขออาหารก็ไม่ยอมให้ แถมยังสบถใส่ทำรังเกียจทำกิริยาไม่ดีใส่เขาด้วยการถ่มน้ำลายใส่ ไม่เคารพในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ กุลปขาทาเปรต เปรตที่อยู่ด้วยการกินซากศพ อุบัติเป็นเปรตเนื่องด้วยชาติที่แล้วมีความตระหนี่ไม่บริจาคไม่มีความเคารพในการให้ทาน คูถขาทาเปรต เปรตตระกูลนี้จะกินอุจจาระเป็นอาหาร กรรมที่ทำชาติที่แล้วมีความขี้เหนียวกับญาติของตนเอง ไม่ให้ความช่วยเหลือใดๆทั้งสิ้น แถมขับไล่อีกด้วยการด่าหยาบคายด้วย อัคคิชลมุขาเปรต ลักษณะจะมีไฟลุกที่ปาก เกิดการเจ็บปวดตลอดเวลา กรรมที่ทำมาจากชาติที่แล้วมีความตระหนี่ แกล้งคนอื่นด้วยการให้ของร้อนคนที่มาขออาหารกินทำให้ได้ความทุกข์ สุจิมุขาเปรต ลักษณะร่างประหลาด ท้องจะใหญ่ คอจะยาว ปากเท่ารูเข็มกินอะไรไม่ได้ กรรมที่ทำด้วยไม่เคยทำบุญตักบาตร แถมจะยุให้คนอื่นทำตามตนด้วย ตัณหาชิตาเปรต เป็นเปรตที่กระหายน้ำตลอด เห็นบ่อหรือสะก็จะวิ่งไปด้วยอาการดีใจ แต่พอไปถึงบ่อน้ำนั้นจะหายไปกลายเป็นเลือด กรรมที่ทำชาติที่แล้วมีความห่วงน้ำไม่ให้ใครได้ใช้ดื่มกิน นิชามกาเปรต เปรตที่ร่างกายมีแต่กระดูก ตัวเหม็นมือเท้าหงิก มีเขี้ยวงอก อยู่สถานที่เดิมไปไหนไม่ได้ กรรมที่ทำชาติก่อนมีจิตใจที่หยาบคาย จิตอกุศล เกลียดคนมีศีล เบียดเบียนคนแก่และฆ่าท่านทำให้ตกใจเพื่อจะได้ครองสมบัติ สัพพังคาเปรต เป็นเปรตที่เล็บมือเท้ายาวคมเหมือนอาวุธ มีไว้เพื่อข่วนร่างกายตัวเองให้เป็นอาหารตัวเอง กรรมที่ทำมาชาติที่แล้วเป็นคนที่ชอบเอาเปรียบชาวบ้าน รังแกพ่อแม่ตัวเองจากการหยิกข่วน ปัปพตังคาเปรต เป็นเปรตที่ร่างกายสูงใหญ่เหมือนภูเขา กายเหมือนถูกไฟคอกตลอดเวลา ต้องนอนกลิ้งเพื่อให้ไฟดับบ้างเพราะได้รับความทุกข์แสนสาหัส กรรมที่สร้างชาติที่แล้ว เป็นคนที่เผากุฏิ เผาบ้าน เผาโรงเรียน อัชครเปรต เป็นเปรตร่างสัตว์เดียรัจฉาน ซึ่งร่างจะถูกเผาไม่ตลอดเวลา ทำกรรมจากเมื่อเห็นนักบวชจะมีการด่าหรือเปรียบเทียบท่านเป็นสัตว์ ไม่ให้ทาน เวมานิกเปรต เป็นเปรตที่มีวิมานเป็นของตัวเอง เป็นเทวดาในตอนกลางวัน กลางคืนเป็นเปรต กรรมที่ทำชาติที่แล้ว เป็นคนที่ทำบุญเยอะแต่ไม่รักษาศีลควบคู่ไปด้วย มีข้อสงสัยในบุญบาป มหิทธิกาเปรต เปรตที่มีฤทธิ์เหมือนเทวดาแต่มีความหิวโหยตลอด กินสิ่งสกปรกเป็นอาหาร กรรมที่ทำชาติที่แล้วเป็นนักบวชแต่มีจิตใจที่มีความโลภโกรธหลง ไม่บำเพ็ญตามวิสัยของบรรพชิต
ขอบคุณที่ติดตามDooLUB Channel กับเรา วันนี้ชอบวิดีโอนี้หรือเปล่าครับ กดติดตามเราไว้เลยจะได้ไม่พลาดวิดีโอเจ๋งๆที่เราจะอัพให้นะครับ อยากให้เราพูดถึงเรื่องอะไรบ้างแสดงความคิดเห็นของคุณได้เลยใต้วิดีโอ แล้วเราจะพยายามหาเนื้อหาเจ๋งๆมาฝากให้คุณเร็วๆนี้ ขอบคุณครับ